สวัสดีครับชาว GameSir ทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผมแอดมินโอนะครับจากช่อง Gamesir Thailand นะครับแล้วก็วันนี้เหมือนเดิมครับผมอยู่กับเจ้าตัว X2 นะครับทั้ง 2 ตัวเลยเป็น X2 ที่ใช้กับ Lightning นะครับหรือว่า iPhone เนาะแล้วก็จะเป็น Type C นะครับที่ใช้กับ Android นั่นเอง วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวเกมที่สามารถเล่นกับตัวจอย X2 ตัวนี้ได้นะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันที่เกมแรกกับฝั่งของ Type C ในโทรศัพท์ Android ก่อนนะครับเกมแรกนั่นก็คือเกม Torchlight นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้นะครับผมก็เสียบโทรศัพท์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนน่าจะเห็นจากภาพหน้าจอนะครับ เราก็จะเริ่มก่อนอื่นเราต้องเชื่อมเป็นโหมด G Touch ก่อนนะครับ โดยที่เราก็กดปุ่ม G กับปุ่ม Home นะครับ ก็คือด้านบนซ้ายตรงนี้เนาะแล้วก็ปุ่ม Home จะอยู่ขวาล่างนะครับ กดพร้อมกันจนไฟเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ มันจะมีไฟบอกนะครับ ก็รอเป็นไฟสีเขียวปุ๊บ เราก็เข้าไปที่แอป GameSir นะครับแบบนี้เลย หลังจากที่เราเข้ามาที่แอปของตัว GameSir แล้วนะครับ เราก็กดเข้าไปที่เกมที่เราจะเล่นเลย นั่นก็คือเกม Torchlight นั่นเอง กดไปเลยครับ แล้วก็เริ่มต้น กดเข้ามาที่ตัวเกมเสร็จแล้วนะครับ เราก็รอให้เกมเนี่ยเขาโหลดก่อนเลย ก็เนี่ยครับเราก็รอไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเข้าตัวเกมปกติเลยนะครับ แบบก็กดตามขั้นตอนของตัวเกมเลย ทีนี้ระหว่างรอเห็นตรงมุมซ้ายบนของจอไหมครับ มันจะมีเป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่เป็นรูปจอยอะครับแดงๆมุมซ้ายบนนะ ตรงนั้นน่ะให้เรากดนะครับเข้าไปเพื่อเป็นการเซตปุ่ม เพราะว่าตัวนี้เกมเขาเนี่ยไม่ได้รองรับโดยตรงกับตัวจอยนะครับ แต่ว่าเราสามารถเซตปุ่มเองได้เนาะว่าจะให้ปุ่มไหนใช้ทำอะไรบ้างอย่างนี้นะครับ หลังจากที่เรากดตัวของตัวจอยนะครับที่เป็นฟังก์ชันด้านบนนะ เราก็จะเห็นนะครับตามบนหน้าจอเลย มันก็จะมีให้เราเนี่ยเลือกปุ่มใช่ไหมครับ เราก็เลือกเลยเอาไอตัวอนาล็อกซ้ายนะครับมาไว้เอาอนาล็อกซ้ายมาไว้ตรงที่เป็นปุ่มเดินนะครับแบบนี้แล้วเราก็นอกจากนั้นเนี่ยปุ่มการใช้ skill ต่างๆนะครับเราจะต้องกดไอตัวปุ่มกลมๆที่เป็นเครื่องหมายงงๆเนี่ยครับออกมาเลย1อัน อย่างเช่นเราเอามาใส่กับอันนี้ใช่ไหมอย่างผมอาจจะเรียงเป็นอักษรนะครับขวาก็อาจจะเป็นปุ่ม A ผมก็กด A ลงไปกด A ลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็ปุ่มอื่นๆก็เหมือนกันเลยเราก็ลากออกมานะครับอยากให้ปุ่มไหนเป็นอะไรเราก็ลากออกมาแล้วก็ใส่ลงไป อย่างอันนี้ผมอาจจะเลือกเป็นปุ่ม Y นะครับแล้วก็ข้างล่างเป็น B ข้างบนตรงนี้นะครับเป็นปุ่ม X เป็นประมาณนี้ นอกจากนั้นเรายังเซตปุ่มอื่นได้ อย่างเช่นปุ่มเก็บของเราอาจจะเอามาเลือกเป็น R1 อะครับปุ่มด้านบนนะครับ R1 เนาะก็กดลงไปทีนี้เรามาลองเล่นกันดูนะครับเราก็กด save ทุกคนน่าจะเห็นจากบนหน้าจอนะครับเดี๋ยวเราลองมาเดินดูนะครับนี่เห็นไหมเราก็จะสามารถบังคับได้เลยนะครับตามใช้อนาล็อกแบบนี้เลยหมุนตัวนะครับแล้วก็ skill นะครับก็อย่างที่ผมได้เซตลงไปเนาะปุ่มปล่อยพลังอย่างเงี้ยเราอาจจะกดเป็นปุ่ม A เราก็เลือกไปเลยเนี่ยปุ่ม A ก็กดได้เลยนะครับ skill อื่นๆก็ตามที่เราเซตเลยนะครับปุ่ม Y ปุ่ม B นะครับนี่ใช้ได้เลย ก็อย่างเงี้ยครับจอยตัวนี้มันสามารถที่จะเล่นกับเกมได้แบบหลากหลายมาก แม้ว่าเกมนั้นอาจจะแบบไม่ได้รองรับเนาะแต่ว่าตัวนี้ก็ยังสามารถเซตปุ่มแยกได้แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมไหนที่เขาไม่รองรับเนี่ยแต่ว่าเราสามารถเซตปุ่มได้ง่าย ๆ เลย เพราะฉะนั้นมันก็จะสะดวกมากขึ้นนะครับในการเล่นเกมนะแต่ผมลองเดินไปดู เนี่ยครับเราสามารถแบบกดได้เลย ก็เกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่มีคนเล่นค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เป็นเกมที่มาใหม่เนาะเอามาฝากกันไว้กับตัว Joy X2 นะครับสามารถใช้งานร่วมกับเกมนี้ได้นั่นเองนะครับแล้วก็สะดวกมากๆเลย จากการที่ผมลองเซตปุ่มนะมันง่ายนะครับถือว่าง่ายกว่าเกมอื่นด้วยไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่นะเนี่ยเห็นไหมเราสามารถกดได้เลยนะครับส่วนอันไหนอย่างเช่นเนี่ยปุ่มข้ามอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้เราอาจจะเอื้อมมือมากดเอาก็ได้เนาะแต่พวกฟังก์ชันทั้งหมดเนี่ยอย่างเช่นตั้งค่าปุ่มเพิ่ม skill อะไรทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยคือเราสามารถเซตปุ่มเข้าไปได้เลยเพราะว่าปุ่มเนี่ยเหลือเยอะเลยนะครับมีทั้งปุ่ม pad ฝั่งนี้นะครับแล้วก็มีปุ่ม L1 L2 นะครับ R2 ก็ยังว่างเนาะอันนี้ใครสะดวกแบบไหนก็เซตแบบนั้นได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าเล่นเกมพวกนี้เราต้องเปลี่ยนโหมดเป็น G Touch ก่อนนะครับนั่นก็คือโหมดที่ผมบอกไปเนาะตั้งแต่แรกเป็นการแบบให้เราเซตปุ่มได้แต่ถ้าเกมไหนที่รองรับอยู่แล้วเนี่ยเราไม่ต้องเซตเป็น G Touch นะครับ G Touch เซตยังไงก็คือกดปุ่ม G กับ Home รวมกันนั่นเองแต่ถ้าเกมไหนที่รองรับแล้วเนี่ยไม่จำเป็นนะครับก็เสียบปุ๊บเล่นได้เลยนะอันนี้สามารถเล่นได้เลยในส่วนของเกมนี้นะครับ Torchlight เนาะตัวของ iOS จะไม่รองรับนะครับตัวของ iPhone จะไม่มีฟังก์ชันนี้รองรับด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมก็ไม่รองรับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเล่นได้แค่ฝั่งของ Android เป็นหลักนะครับในการที่จะเซตปุ่มเล่นแบบนี้ได้เนาะโอเคสำหรับเกมนี้นะครับก็ประมาณนี้ละกันสำหรับ Torchlight ใครที่เล่นอยู่หรือว่าเป็นสาวกเกมนี้ก็ลองซื้อตัว X2 ไปใช้กันดูได้นะครับเพราะว่าผมลองแล้วเนี่ยถือว่าเซตปุ่มง่ายแล้วก็เล่นง่ายมากๆเหมือนตัวเกมเขาเนี่ยมันไม่ได้ซับซ้อนอยู่แล้วมันไม่ต้องมาหันจอไม่ต้องอะไรเยอะนะครับแค่กดปุ่มแล้วก็เดินใช้อนาล็อกซ้ายกับปุ่มยิงปุ่มอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยค่อนข้างจะสะดวกมากๆนะก็ฝากกับตัว X2 Type C ไปด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกม Torchlight เนาะแล้วเดี๋ยวเจอใหม่กับคลิปหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่า X2 จะสามารถเล่นเกมไหนได้อีกทั้งฝั่งของ iOS แล้วก็ Android นะครับไปเดี๋ยวไปรอดูกันนะครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ